สวัสดีครับผม TAWIN Channel วันนี้ผมก็จะมารีวิวทุเรียนวันนี้ผมก็อยู่กับ
พี่ชีวิตแสงแก้วครับ
นี่ครับผมได้สั่งทุเรียนมาจากร้านคุณพิมพ์ทุเรียนพรีเมียมนะครับดูครับ
คุณยิมครับ
คุณยิมครับทุเรียนพรีเมียมเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนี่ครับทุเรียนโอ้โหหอมๆเลยครับดูดูครับเราก็จะมาชิมกันครับเอาเอาชิ้นเล็กๆนะครับดูดูครับดูโอ้โหครับเหลืองมากเลยอืมนุ่มมากครับหวานอร่อยมากเลยครับมาครับ
เนี่ยครับ
อืมอืม
มีความละมุนในปากครับ หวานหอม อร่อย
อืมนุ่มมากเลยครับนี่ครับอืม
เนี่ยครับ
อืม
หวานหอม อันนี้คำห้าสิบบาท อ่า
นี่ครับอืมหอมมากเลยครับนี่ครับร้านนี่ครับคุณยิมทุเรียนพรีเมียมนะครับนี่ครับ
คุณยิม กินไม่สนใจกล้องละ
เดี๋ยวเราชิมอีกชิ้นนะครับนี่ครับคำโอ๊ะเลยครับดูนี่ครับคำใหญ่ๆเลยครับเนี่ยครับอืมนุ่มมากเลยครับดูครับอืมอืม
มีความละมุน
ใช่ครับนุ่มมากหอมมากเลยครับหวานมากอืมนะครับอืมอืมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ